แล้วทำไมเราไปไม่ได้อะเราต้องไปทางไหนเนี่ย เอออุ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรอะ ก็แก้วอัดไปดีต้องชม YouTube กันด้วยนะครับผมนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Garten of Banban กันในภาค 2 กันแล้วนะครับผมนะ ก็ความจริงเนี่ยเกมนี้มันก็น่าจะปล่อยออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าพอดีช่วงนั้นผมติดสอบไงก็เลยทำให้ผมลงคลิปเกมนี้อาจจะล่าช้ากว่าชาวบ้านหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะ ซึ่งความจริงมันก็เป็นอย่างนี้กับภาคแรกก็แหละตอนที่ผมเล่นภาคแรกผมก็ติดสอบเหมือนกัน คือผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรคือมันเป็นอะไรที่แบบเป๊ะปังอลังเวอร์มาสำหรับเกมนี้ที่มันแบบมันชอบลงช่วงที่ผมสอบเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูภาคแรกเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปะตัวไอไว้ทางขวาบนสามารถกลับไปดูได้ก่อนเลยนะครับผมนะซึ่งการนำให้กลับไปดูก่อนได้เลย ก็สำหรับใครที่เคยดูไปแล้วเนี่ยแต่จำเนื้อเรื่องภาคหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะขออธิบายสรุปคร่าวๆเลยนะครับผมนะก็จะประมาณว่าเหมือนเราจะเป็นตัวละครหนึ่ง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเข้ามาในโรงเรียนที่มีชื่อว่า Garten of Banban นั่นเองนะครับผมนะก็คือเหมือนจะเข้ามาในโรงเรียนอนุบาลนี้ในช่วงตอนเย็นๆตอนมืดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งก็เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจุดประสงค์ของเขาคนนั้นจะมาทำอะไรกันแน่ แต่ดูเหมือนว่าในโรงเรียนนี้เนี่ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบผิดแปลกไปแบบ มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปกติที่เราสามารถสัมผัสได้ มันเป็นสิ่งที่น่าขนลุกมากสำหรับเจ้าพวกตัวละครมัสคอตที่อยู่ตรงนี้เพราะดูเหมือนว่าพวกตัวละครมัสคอตพวกนี้จะไม่ใช่แค่พวกตัวละครมัสคอตธรรมดา แต่มันจะเป็นตัวละครมัสคอตที่มีชีวิต ซึ่งสำหรับในภาคแรกเนี่ยเราก็จะเจอเจ้าตัวนกโดโดเนี่ยเป็นตัวแรกเลยนะครับผมนะในตอนแรกเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหมแต่พอไปสักพักหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆมันก็เหมือนแบบเริ่มจะโจมตีเราแล้ว ซึ่งเราก็ต้องทำการดีหัวซุกหัวซุนจนเรารอดจากนกโดโดไอ้นกโดโดสีชมพูมาได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปลงลิฟต์ต่อซึ่งมันเป็นลิฟต์ที่ไม่ใช่ลิฟต์แบบนั้นเหมือนเป็นลิฟต์ที่น่ากลัวมากเลยอะ ซึ่งในระหว่างที่เราลงลิฟต์เนี่ยเราก็ได้เจอกับเจ้าตัวสีเขียวซึ่งเห็นจากภาพเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบปกติใช่ไหมแต่ว่าความจริงเนี่ยตัวมันสูงมากสูงพอๆกับไททันเลยก็ว่าได้นะซึ่งมันก็ทำการป่วนลิฟต์เราจนลิฟต์เราตกไปนั่นเองนี่ก็คือทั้งหมดของภาคหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะป้าเราไปดูกันต่อดีกว่านะครับผมนะว่าภาค2จะเป็นยังไงกันแน่ ไปกันเลย อ๋อใช่แล้วก็ความจริงในภาคหนึ่งเนี่ยคือผมไม่รู้ไงว่าตรงนี้มันทำอะไรได้แต่ความจริงมันกดนาฬิกาได้นะความจริงภาคหนึ่งมันก็กดได้แหละแต่ผมไม่ได้กดผมกด skip ไปเลยเดี๋ยวผมลองกดนาฬิกาดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไง ปึ๊บ อ๋อเหมือนจะเป็นการ skip เวลาใช่ไหมเออใช่เพราะว่าเราจะต้องมาที่นี่เนี่ยแบบช่วงมืดๆเย็นๆในช่วงที่ไม่มีใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ทำไมต้องมาในช่วงนี้เหมือนกันจะมาหาอะไรหรือจะมาขโมยของหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ๋อฮะอุ้ยเสียงเหมือนจะเงียบไปแล้วเพราะเหมือนตอนนี้ทุกคนจะกลับบ้านไปแล้วนะครับผมนะแล้วก็มีไฟตรง emergency ตรงนี้มันเรืองแสงด้วย คือตอนนี้ทุกคนน่าจะกลับบ้านกันหมดแล้วมั้ง อ่าฮะตอนนี้ก็ปกติดีนะ เอ๊ะ เหมือนมีอะไรหายไปหรือเปล่า ผมคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยอุ้ย แต่ตอนนี้เหมือนจะเป็นช่วงที่เป็นช่วงตอนมืดแล้วนะครับผมนะคือแบบโอ้โหทุกอย่างมันมืดมากเป็นโคตรน่ากลัวเลย โอเคไปกันเลย โอเคแล้วเหมือนตอนนี้เนี่ยเราจะเกิดมาอยู่ในห้องห้องหนึ่งซึ่งมีประตูข้างหน้าเป็นสีส้มแล้วเราไปได้เลยปะ มันเหมือนจะไปไม่ได้มันกดได้ปะ ไม่ได้เหมือนเขาต้องการให้เราหาเท่าที่ผมจำได้นะถ้าเกิดเจออะไรแบบนี้ต้องหาคีย์การ์ดใช่ไหม โอเคแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ห้องแบบไหนกันเนี่ยมันมืดมากเลยอุ้ย อ๋อใช่อย่างที่ผมเคยบอกไปไงว่าเรากำลังลงลิฟต์มาใช่ไหมเนี่ยเออเป็นลิฟต์แบบนี้แหละผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วก็โดนเจ้าตัวสีเขียวเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันตัวแบบตัวสูงเท่ากับไททันคือมันตัวสูงมากทำการโหนลิฟต์ของเราให้ตกลงมานั่นเองนะแต่ดูเหมือนว่ามันน่าจะ ตัดตายแล้วล่ะมั้ง แต่เหมือนว่าเราจะยังรอดมาได้นั่นเองเลยนะโอ้โหและข้างบนนี่คือแบบ เหมือนเราจะตกลงมาจากข้างบนนั้นนะแม่งเอ้ยน่าจะขึ้นไปไม่ได้แล้วด้วย ตรงนี้เหมือนจะมีคีย์การ์ดอยู่แล้วเมื่อกี้ผมเหมือนจะเห็นอ๋อรีโมทโดรนในตำนานของเรานี่เอง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสภาพมันจะพังแล้วอ่ะเหมือนตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ดูสิเสาอากาศมันงอนสักขนาดนี้แล้วโดรนเราก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้โอ้โห แต่ตอนนี้เราเหมือนจะหยิบคีย์การ์ดมาแล้วน่าจะเปิดได้แล้วมั้งคลิกคลิก E ใช่ไหมเออจำไม่ได้ค่อยได้แล้วปุ่มควบคุม โอเค ไปทำการเปิดประตูซึ่งคีย์การ์ดน่าจะใช้ซ้ำได้ปะเมื่อกี้ใช้ไปแล้วน่าจะใช้ได้อีกเออนี่ไง เปิดประตู Open the door for me โอเคเหมือนในตอนนี้เนี่ยเหมือนเราจะตกลงมาอยู่ข้างล่างซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วมันเป็นที่ โอ้ my god คือ ฮะ คือผมงงนะเนี่ยคือมันเป็นโรงเรียนอนุบาลในตึกหรือว่าทั้งหมดนี้มันคือโรงเรียนอนุบาลบางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นี่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน แล้วปัญหาคือเราต้องไปตรงไหนต่อแต่ตรงนี้เหมือนจะมีเหมือนคีย์การ์ดสีชมพูแล้วก็เหมือนจะมีข้อความอะไรบางอย่างด้วยไหนดูสิ นี่ไงสิ่งที่พวกเราเคยทำเอาไว้สุดท้ายมันก็ย้อนกลับมากัดกินเราสินะทุกคนหายไปหมดแล้วและเสียงกระซิบจากก้นบึ้งนั่นก็ดังขึ้นเรื่อยๆฉันคิดว่าฉันเห็นใบหน้าหนึ่งไม่สิแต่สองสามคนเห็นมามองหน้าฉันด้วยซ้ำ มีคนบอกว่าทุกอย่างที่ถูกโยนไปในเหวจะต้องตายแต่ดูเหมือนว่าเขาจะโกหก หากคุณกำลังอ่านข้อความนี้อยู่ทำตามคำแนะนำของฉันและจากไปจากที่นี่ทุกสิ่งที่นี่ควรถูกลืมและถูกลบออกจากหน้าประวัติศาสตร์ ผมอ่านไม่ออกหรอกนะเดี๋ยวผมจะใส่เสียงพากย์เอาไว้ในคลิปแล้วกันโอเคเหมือนตอนนี้เราได้คีย์การ์ดสีชมพูแล้วแล้วเราก็ใส่ปุ๊บ มันเราจะสามารถกดไปทางซ้ายกับทางขวาได้อ๋อ อ๋อไม่ต้องกดเลยเหรออ๋อมีทางมาให้เลยผมนึกว่าต้องกดอันนี้แล้วมันกดได้ปะ กดไม่ได้เหรอผมนึกว่าลูกศรกดได้เนี่ยอ๋อกดได้กดได้กดได้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเสียงลูกศร อ๋อนี่ไงกดได้ใช่ไหมลองกดดูดิอ๋อนี่ไงกดได้จริงด้วยมันก็จะเลื่อนซ้าย อ๋อเลื่อนไปทางนี้ อ่าฮะ โว้ เราสามารถไปด้วยกันได้ทั้งหมด3ที่ซึ่ง ผมว่าไปตรงกลางดีกว่านะเพราะน่าจะเป็นที่ที่เกมนำเสนอมาให้เราหรือเปล่า ลองกดไปทางนี้ก่อน ไปอยู่ตรงนี้ได้ปะไม่ตกไม่ตกดีงามถ้างั้นเราไปตรงนี้ก่อนดีกว่านะเพราะเป็นที่แรกที่เกมนำเสนอมาให้เราผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องเรียงระดับหรือเปล่าหรือว่าไปอันไหนก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ไปอันนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนที่เราจะต้องไปก็คือ testing center ปะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างซึ่ง เหมือนเขาได้เลยปะ เข้าไม่ได้ใช่ไหมโอเคแสดงว่ามันต้องให้เราไปสักที่ที่หนึ่งอาจจะต้องไปตรงนู้นก่อนเพราะตรงนู้นมันเรืองแสงไง ใช่สรุปก็คือยังบังคับเราอยู่ดีนะ ตรงนี้คือปุ่มสีชมพูกดทำไมอะ อ๋อบางทีอาจจะเอาไว้ใช้เรียกลิฟต์แล้วมั้งเนี่ยเอาไว้ใช้เรียกทางอันเนี้ย โอเคแต่ก่อนอื่นเรียกไงเกมนี้กระโดดได้ด้วยเหรอลืมไปหมดแล้วเนี่ย โอเคเราต้องไปทางขวาก่อนเพราะทางขวาเป็นทางที่มีแสงสว่างเราน่าจะไปได้ ไม่น่าตกหรอกนะมีกระโดดด้วยเกมนี้ ผมก็ลืมไปเลยนะเนี่ยว่าเกมมีกระโดดอุ้ยมีแสงไฟด้วยสิ่งที่เราจะไปก็คือ com center คืออะไรวะ ช่างมันเถอะ
Sector.
แล้วเหมือนในนี้จะมีข้อความเขียนเอาไว้สักอย่างหนึ่งซึ่ง อ่านไม่ออกอ่ะเอ๊ะมันคือข้อความอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอปรับดิ ปรับ อันนี้ได้ปะ ปรับอันนี้ปึ๊บ นี่ไงเห็นแล้ว อะไรเนี่ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคืออะไรแต่ผมขอปรับกราฟิกลงก่อนถ้าเกิดปรับเป็น best เนี่ยคือแบบไม่ไหวจริงคอมผมไม่ไหวนะเพราะปรับได้แค่ medium นี่แหละโอ้โห ก็อย่างที่เห็นไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไหมเนี่ยตรงนี้ก็มีข้อความถ้าจะเป็นคำว่า the ใช่ไหม the อะไรสักอย่างเนี่ยแหละฮะน่าจะใช่ the นะคือแบบปรับ medium แล้วแสงมันดูโง่ๆเว้ยแล้วบางทีมันอ่านข้อความบอกข้อความไม่ได้นี่ก็มีข้อความอีกแล้วโอ้ อันนี้น่าจะเป็น The Spider แหละ The Spider is real and is coming Spider เหรอ Spider มันหมายถึงตัวละครอะไรวะ เออใช่จะว่าไปเท่าที่เห็นหน้ากำแพงหน้าเมนูเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะมีสองตัวละครเพิ่มมาก็คือหอยทากกับกบสีเทาใช่ไหมเออน่าจะใช่ที่มันเพิ่มมาทางขวา แล้วทำไมเราไปไม่ได้อะเราต้องไปทางไหนเนี่ย เอออุ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรอะ เฮ้ย เป็นตัวสีฟ้าเฮ้ยตัวนี้ผมไม่เคยเห็น แล้วเหมือนมันจะไม่มีหน้านั้นด้วยอะที่หน้ามาสคอตตรงหน้าเริ่มที่หน้าเมนูเกมอะ เหมือนเป็นตัวคล้ายๆแมงมุมอย่างที่มันบอกจริงๆด้วย เมื่อกี้เนี่ย โอ้แม่งเฮ้ยตกใจหมด โอเค เราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับผมนะ เดี๋ยวหลังแล้วเนี่ยแม่งโอ้โห ตอนนี้เหมือนเราจะอยู่ที่นั่นแหละน่าจะเป็น garden อะไร Banban of Garden เอ้ยมีกิ่งด้วย มีการแจ้งเตือนอะไรปะ
เฮ้ย นายนั่นแหละ
You there. I
คือ ฉันเห็นนายผ่านกล้องอะนะ
can see you in the cameras.
ฉัน ดีใจมากเลยที่ได้เจอนาย
I am so happy to see you,
และ ฉันอยากให้นายช่วยในการทำบางสิ่งบางอย่าง
and I need your help with something.
เฮ้ย นาย ได้ฉันหรือเปล่าเนี่ย
Wait, can you even hear me?
ฮัลโหล
Hello?
ฮัลโหล
ฟังนะถ้านายได้ยิน
Listen, if you can hear what I'm saying, wave at any camera.
ฉันแล้วก็ นายช่วยไปทำอะไรก็ได้ที่หน้ากล้องวงจรปิดหน่อยได้ไหมเพื่อให้ฉันรู้เนี่ย
เขาบอกว่าถ้าได้ยินเสียงให้กดที่แคมราเหรอนี่เหรอ ทำอะไรอะ กดปุ่มไงอะ เดี๋ยวผมลืมไปแล้วว่าต้องใช้ยังไงอะเราต้อง อะ คาเมล่าไหน ก็ไปที่กล้องเหรอ อันนี้นี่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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล Can you hear me อ๋อไปใกล้ๆออกไปซ้ายอ๋อแล้วให้เขาเห็นนี่เอง อ่าฮะ
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
Oh, thank God. I'm so glad you're here.
ฉันดีใจมากเลยที่นายอยู่ที่ นี่ฉัน
I thought this was the end.
คิดว่าฉันจบเขตซะแล้ว
ฉันมองไป
I was looking around and walked into the security room.
รอบๆแล้วเดินเข้าไปในห้อง รักษาความปลอดภัย
Then the door closed behind me and I've been stuck inside since.
จาก นั้นประตูมันก็ปิดลงและ ฉันก็ติดอยู่ที่นี่
It needs a light blue key card to open, but I don't have it.
มันต้องใช้คีย์การ์ดสี ฟ้าเพื่อเปิดแต่ฉันไม่มี
ฉั
I know why you're here and I can help you, but you've got to get me out of here.
นรู้ว่า ทำไมนายถึงมาที่นี่และ ฉันช่วยนายได้แต่ นายต้องพาฉันออกไปเสียก่อนถ้าฉันจำไม่ผิดแล้วก็มีเพียงช่างซ่อมบำรุงเท่านั้นที่มีคีย์การ์ดสีฟ้า
If I recall correctly, only maintenance workers have the light blue key card.
ดังนั้นนายจึงต้องไปที่ห้องซ่อมบำรุงเพื่อหา
So you're gonna have to go down to the maintenance room and look there.
มัน
The door there is probably locked as well, and I can't open it from here, but I do have control over the break room door.
ซึ่งประตู ห้องซ่อมบำรุงก็น่าจะล็อก อยู่และฉันไม่สามารถ เปิดได้ แต่ฉันสามารถเปิดประตูทางขวาให้นาย ได้นะ ฉันเปิดให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
Here, I opened it for you.
หวังว่าจะเจอสิ่งที่มี
See if you can find anything useful in there.
ประโยชน์สำหรับนายนะ เออเฮ้ยเหมือนตรงนู้นจะเปิดใช่ไหมเอาที่จริงนะผมฟังไม่ออกเลยเพราะผมไม่เก่งอังกฤษอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องไปทางไหนเพราะผมฟังไม่ออกจริงๆเหมือนเขาจะให้ไปหาคีย์การ์ดอะไรสักอย่างอะสีฟ้าๆแล้วต้องไปที่ห้องควบคุมมั้ง อ่าฮะเหมือนจะได้เป็นที่เคาะมา an old friend waiting in the เพื่อนเก่าอะไรนะอ๋อเพื่อนเก่าอ๋อคนนี้นี่เองไม่ใช่คนดีเจ้าโดรนนี่นี่เองเพื่อนเก่าโอเค กดคลิกซ้ายไม่ให้คลิกที่ปุ่มไปคลิกดิ ลองเล่นหน่อยตอนนั้นมันมีปุ่มอ่ะใช้ได้ปะ ได้ เราคลิกแล้วอะไรเปิดวะแต่ผมขอพูดตรงนี้ก่อนนะมาดูที่ป้ายนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนขอช่างอันนี้ก่อน ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าจะมีตัวละครหอยทากกับไอ้นี่ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ที่เราเจอเมื่อกี้เนี่ยใช่แน่ๆเพราะมันมีแค่สีเดียวผมจะได้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยเว้ย อ๋อฮะแล้วเขาจะแจ้งเตือนเราอีกเนี่ยโอ้โหใจเย็น
โดรนเก่าที่ดี
Oh, the good old drones.
ฉันทำมันหายมา
I lost mine a couple weeks ago.
2-3 อาทิตย์ก่อนนะ พนักงานซ่อม บำรุงใช้มัน
Maintenance workers used them for all sorts of things,
ในการทำหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น ใช้ขึ้นที่สูงหรืออาจจะเหยียบ
like reaching high places and grabbing things that fell into the abyss, and sometimes even penetrating.
สิ่งของ ที่ตกลงไป ไม่ ก็สำรวจความสะดวกตัวเองอะนะ มัน เป็น สิ่งดีที่คุณมีมัน
It's good that you have one.
มันน่าจะช่วยใน
It might be useful in our little job.
การเคลียร์ปริศนา บางอย่างได้ ลองดูรอบๆว่ามีทางที่จะเข้าไป
Take a look around and see if you can figure out how to get into the maintenance room.
ในห้องซ่อมบำรุงได้หรือไม่ฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าอยากได้ข้อมูล
I'm unsure if I can be of much help, but
เพิ่มเติมอีกแล้วก็มาโบกมือที่
wave at the cameras if you need any insight.
หน้า กล้องได้เลยนะ
ฟังไม่ออกเว้ย เอาว่าใช่ว่าขอพูดถึงไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยมันทำไมไม่ได้อยู่รวมกลุ่มกับไอ้พวกนี้ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน แต่คือไอ้ตัวนี้แหละที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยแวบหนึ่งอ่ะมั่นใจแน่เพราะมันมีแค่สีเดียว และเหมือนเขาจะให้เราไปที่ห้อง maintenance room ว่าใครมันมีสติกเกอร์ตัวสีน้ำเงินตัวนั้นด้วย เราจะโดน jump scare ปะเนี่ยปะ เปิดห้อง maintenance room อ๋อเปิดไม่ได้อ่ะอ๋อเป็นสีเขียวไม่ใช่เหรอ อ๋อเดี๋ยวว่าต้องไปหาคีย์การ์ดสีเขียววะเนี่ย อ๋อมีปุ่มอย่างนี้ด้วยเหรอ อ๋อยังไงวะเนี่ยมันต้องกดอะไรวะ อ๋อตรงนี้กดได้มันต้องกดเรียงสีเหรอ ไม่ใช่ เราจะต้องกดปุ่มที่ถูกต้องเรียงกันไปเรื่อยๆแล้วมันมีบอกใบป่ะหรือเราต้องมัวส่งไปเรื่อยๆจริงดิ มัวส่งไปเรื่อยๆมันก็ไม่ไหวนะ มีอะไรไหมกดได้ตรงนี้มี emergency alarm กดไม่ได้ ห้องนี้มันคือห้องที่เราเห็นตอนนั้นหน้าไอ้นั้นน่ะเออไอ้หน้าโหลดใช่ไหมเออน่าจะเป็นห้องนี้แหละที่เราเห็นตอนหน้าโหลดนะ โอเคเราต้องทำอะไรต่อวะเนี่ย ตรงนี้อะเปิดไม่ได้ เปิดไม่ค่อยได้เยอะเลยแล้วมันคือต้องมั่วทรงจริงๆอ่ะตรงนี้เหมือนจะมีกระดาษอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ยอันนี้เยอะจังวะขี้เกียจแปลเนี่ยมันเยอะไปไหมอุ้ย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  โอ้ my god ฟิสิกส์เก้าอี้เกมนี้มันช่าง เอ๊ะตรงนี้มัน custom ได้เออใช่เหมือนว่าใน teaser ของภาค2เนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนสีโดรนได้ด้วย เอาสีนี้ได้กันแสบๆเลย นี่เห็นที่ไรก็เสืองแสงแน่ๆ มองเห็นแน่ๆขนาดนี้สีสดขนาดนี้มองจากดาวอังคารก็ยังเห็นเลยปึ๊บแปลว่าเรียบร้อยแล้วก็ได้โดรนมาไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วโดรนเราอยู่ไหนมาที่เสกมาก่อน ตอนนี้สิลูก สีฟ้าจริงก็เปล่าเนี่ยเออฮะใช่เป็นสีฟ้าจริงแต่แม่งแสงเงามันดูบักๆไงไม่รู้เอาไปว่าช่างมันเถอะนะ โอเคแล้วก็สามารถเปลี่ยนโดรนเล่นได้ก็เอาแค่นี้แหละปัญหาคือกูต้องทำยังไงต่อเนี่ย โอเคผมก็นั่งมัวโซมานานแล้วเหมือนเราจะต้องดูที่ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นระดับของสีซึ่งเหมือนพีดีมันจะมีระดับเออมีระดับสีจริงด้วยแล้วใครมันจะไปรู้ว่าโอ้โหซึ่งเท่าที่ผมจำได้ผมมั่วทรงสองอันเนี้ยได้
โมส่งเป็นอันนี้แล้วก็มาอันนี้ได้เท่าที่ผมอันนี้ แล้วก็มาอันนี้ อันนี้เสร็จแล้วต้องอันไหนต่อนะ คือมันเรียงไงวะเนี่ย เออแล้วมันก็ต้องอันไหน มีสามสี่แล้วก็ต้องเออแล้วต้องเรียงเนี้ยเออเป็นนี้ไปใช่ไหมอันนี้ขาวแดงแล้วก็ต้องมาที่เลเชอร์เป็นสีขาวฟ้า ขาวฟ้าฟ้า คือมันขาวแกมฟ้าใช่ปะ ขาวขาวมันน่าจะแม่งแล้วแสงมันโคตรไอ้ห่าโคตรเกลียดแสงเลยต้องกดตรงไหนอะตรงนี้ปะตอนแรกผมกดตรงนี้ไม่ได้ลองกดตรงนี้ได้ปะ ไม่ใช่อะตรงไหนอะดูไม่ออกโว้ย เราก็ไปเฮนรี่ สีไหนนะ ต้องสีตรงนี้ ตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้อันสุดท้าย เฮ้ยได้สักที เอาเป็นว่าเราผ่านแล้วเราก็จะเปิดห้องนี้ได้แล้ว อ๋อไม่ได้เหรอเอาทำอะไรต่อวะเนี่ย คือเหมือนเราจะสามารถเปิดได้หมดแล้วนะเดี๋ยวเรากดหมดแล้วเอ้ยประตูตรงนั้นเปิดนี่ว่าอ๋อ โอเคเหมือนประตูตรงนี้จะเปิดแล้วมันมีอะไรโอ้โหแล้วดูแสง แม่งมองแทบไม่เห็นคีย์การ์ดเลยโอเคเลยว่าเราได้คีย์การ์ดแล้วกันคือปรับแสงเอา medium แล้วแสงมันโคตร bug เลยไม่ชอบเลยวะ ดีงาม
Sweet.
ทีนี้นายก็ไปที่ห้องซ่อมบำรุงได้แล้วสินะ
Now you can go down to the maintenance room.
อย่า ลืมสลัด
Remember, you're looking for a light blue key card.
คีย์การ์ดสีฟ้าอ่อนของ ฉันน่ะนะ
Good luck and
โชค ดีแล้วกันนะ บ๊ายบาย
thank you.
โอเคผมก็รู้สึกดีนะที่พี่เขาอาจจะถึงพี่เขาอาจจะพูดมากไปหน่อยแต่ก็ถ้าเกิดพูดเยอะอย่างนี้ก็ดีจะได้รู้สึกไม่เหงาเพราะว่าเราก็สามารถผ่านได้เรียบร้อยเหมือนเขาจะไปหาแบบ blue key card อะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วก็ไอตัวนี้ My God it's okay to have not friend and be miserable like me ไม่รู้อ่านไม่ออกแปะซับแม่งอะไรแบบนี้ โอเคแล้วก็เหมือนจะเป็นตัวกบไม่ขออ่านแล้วกันมันไม่น่ามีความหมายอะไรมันก็แค่แบบคำบอกใบ้เฉยๆไหมผมขี้เกียจอ่านขี้เกียจแปะซับว่าโอ้โหแม่งเอ้ย โอเคแล้วก็เปิดไป โอเค โอ้แม่งคือมันเป็นเหตุมันเป็นเนื่องจากเพราะผมปรับกราฟิกกากหรือเปล่ามันเลยเป็นอย่างนี้ แต่ว่าแม่งคือมืดมากคือมองอะไรไม่เห็นเลยอะ มองอะไรไม่เห็นเลยจริงๆนะเพราะกับกราฟิกกากแน่ๆเลยเนี่ยอย่างมืดอะแต่ผมถ้าเกิดผมปรับสูงไปกว่านี้มันก็ไม่ได้เลยเว้ย จริงๆ อ่ะเราเดินเดาะขอแล้วเหมือนจะคล้ายๆเขาวงกตเลยแฮะ ผมอยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดปรับ high มันจะสว่างกว่านี้ไหมเพราะว่าปรับอันเนี้ยปรับ medium แล้วโคตรมืดเลย โอ้ยมันจะถึงวะเนี่ยผมก็มองไม่เห็นอะก็มีแค่อย่างเดียวก็คือเอาหน้าถูๆไถๆถูๆไถๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอทางออก โอเคอาจจะไกลเจอแล้วตรงนี้ไปแล้วเออ นี่ไงออกมาได้แล้วเหมือนเราจะอยู่ที่ฮะ ไอใส่หมวกอาจจะเป็นห้องของพวกพนักงานก่อสร้างหรือเปล่าเขามีให้ใส่หมวกแล้วก็ใส่ชุดสูทแบบเนี้ยเป็นพวกพนักงานก่อสร้างก็ได้แล้วเหมือนจะขึ้นไปข้างบนด้วยผมขอขึ้นไปดูก่อนแล้วกันนะตรงนี้เหมือนจะมีเป็นอาจจะเป็นที่อบรมหรือเปล่าเนี่ยมีกระดานแล้วก็มีที่นั่งอาจจะเป็นที่อบรมของพวกพนักงานอะไรอย่างเงี้ยอือฮึ Yellow gas brake maintenance Joy cannot be อ๋อเบรกอันนี้ มาสิโอจะว่าไปผมจะไม่ได้ teleport ดูเลยดีกว่าคลิกขวาเพื่อ teleport นี่ไง นี่นี่นี่เดี๋ยวนะ โดนกูอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ตกใจหมดเบรกการ์ดผมจำได้ว่ามันเบรกได้อยู่แต่มันต้องหามุมดีๆเว้ยอาจจะเบรกประมาณเนี้ยเออมันสามารถทำลายได้นะเว้ยกระจกอะนี่ไงเออแต่มันกดที่กระจกตรงๆไม่ได้อือฮึตรงนี้เหมือนจะกดได้กดไปแล้วกันกดได้ไหม กดได้เลยสีเขียวแล้วก็มากดตรงนี้ รู้สึกช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงสอน tutorial แบบให้รื้อฟื้นความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยของภาคแรกนะรู้สึกอย่างนั้นเลย อ่ะแล้วก็กดเอาให้โดนสิลูกเอ้ยโอ้โหชนจากขอบอยู่นั่นแหละอ่ะมาตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่ะโอ้โห โอ้อ่ะตรงนี้ตรงนี้อันนี้นี่นี่มาก่อนมาก่อนเลย แม่งเอ้ยรู้สึกแอบใช้ยากอันเนี้ย อ่ะ ให้โดนจังๆกันละคราวเนี้ย อือเรียบร้อย แล้วประตูเปิดไหม ไม่มีอะไรเปิดเลยเหรอน่าต้องลงไปข้างล่างแล้วมั้งอาจจะเป็นประตูข้างล่างหรือเปล่าที่เปิดเราก็โดดลงไปได้เลยปะ โอ้ไม่น่าเสียดายก็โดดลงไปไม่ได้เลยแต่ตรงนี้กระโดดได้ปึ๊บแล้วทำไมเก้าอี้มันล้มวะอ๋ออาจจะเป็นเศษกระจกมันร่วงลงมาหรือเปล่าแล้วมันก็ล้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้จะมีเทปด้วยอุ้ยผมจำได้ว่ามันเปิดเออแล้วมันใส่ได้ปะ เดี๋ยวนะเหมือนจะใส่ไม่ได้นะผมจำได้เพราะผมเคยเจอห้องที่เจอเทปอะเออห้องที่มันสามารถดูเทปได้ ตรงนี้ไปไม่ได้แฮะ ตรงนี้มันมีป้ายอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่เมื่อกี้เราเปิดไปแล้วเราต้องเดินกลับไปเหรอไม่แน่ใจนะ สีชมพูเท่ากับเดินฮะสีชมพูเท่ากับเดินซ้ายสีฟ้าเท่ากับเดินขวาอ๋อไปบอกทางใช่ไหมแล้วปัญหาคือเราต้องกลับไปเหรอเดี๋ยวขอไปดูก่อนแล้วกันไม่แน่ใจว่าเราต้องกลับไปหรือเราต้องทำอะไรต่อกันแน่ครับผมก็เปิดหมดแล้วนี่นะ
15 minutes later.
โอเคผมไปดูมาแล้วนะครับผมนะก็คือคุณเห็นไหมครับข้างหน้าตรงเนี้ยมันมีปุ่มนะครับแต่ว่าคุณดูดิครับ เพราะเกิดคุณเห็นมองอย่างเงี้ยมึงเห็นไหมครับปุ่มไม่เห็นใครมันจะไปเห็นมืดชิบเป่งโอ้โหเพราะที่ผมจะปรับเรื่องแสงอะให้มันดีกว่านี้เว้ยคือมันต้องไปปรับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดู เราต้องมาปรับตรงนี้เว้ยที่ lighting quality ซึ่งถ้าเกิดผมปรับเป็น high มันจะกระตุกเว้ย เออไม่ไหวจริงถ้าเกิดปรับเป็น high คือคลิปที่อัดมามันจะมีอาการกระตุกหน่อยเว้ย แม่งเอ้ยถ้าอย่างนั้นขอปรับทุกอย่างเป็น low เลยแล้วกันนะแล้วปรับ light quality เป็น high อะ ไม่ไหวจริงคือแบบมันมืดอย่างนี้เลยมันอ่านอะไรแทบไม่ได้เลยเว้ยอ่ะถ้าเกิดปรับเป็นเนี้ย เห็นไหมพอเป็น high ปุ๊บอย่างดีหน่อยแต่ภาพทุกอย่างมันดูกระจอกลงมากเลยจะเอายังไงดีระหว่างแสง โอ้ยมันเลือกยากอ่ะถ้าเลือกได้ไม่อยากปรับ high เอาปรับ medium สักหน่อย graphical อันนี้อ่ะ graphical เออ ขอ medium แล้วกันนะ graphical ให้มันดูดีขึ้นมาหน่อยแล้วก็ต้องกดปุ่มตรงนี้ถามจริงคือมันจะไปเห็นมืดขนาดนั้นอ่ะ แล้วโดนกูก็แบบ มาลูกมาตรงนี้ก่อนนะลูกเอ้ย คือแบบมันห่วยแตกมากเลยอะแสงเงาระดับ medium อะโอ้โหคือแบบแม่งมองอะไรแทบไม่เห็นอะ โอเคและเบื่อเราก็จะผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไป เราไปกันหน่อยดีกว่าไม่รู้สิบู มันจะบูอะไรเราเนี่ย แอบกลัวเหมือนกันนะเนี่ย มันบอกว่าบูแล้วเราต้องทำอะไรอะ ในตอนนี้ผมก็แล้วห้องนี้มีอะไรอะ ตอนนี้คือผมไม่เข้าใจว่าเรามาทำไมในห้องนี้ มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ ลองมาดูอีกทีสิอะไรวะมันให้หาอะไรอะโอ้มีคีย์การ์ดโอ้โหแล้วผมก็ไม่ได้มองข้างล่างเลยมันจะเป็นคีย์การ์ดอะไรสักอย่างเก็บมาดิ โอเคเก็บมาเรียบร้อยแล้วเราก็คงต้องออกไปแล้วล่ะอุ้ยทำไม เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกมั้งเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าหน้าจอมันเหมือนโดนดูดอะเหมือนหน้าจอมันกระตุกกระตุกอะไรอย่างเงี้ย โอเคเราไปไหนต่อฮะอ๋อว่าตัวเฮ้ยตัวอะไรอะโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไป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  เมื่อกี้ตัวอะไรอะ มันอยู่ข้างบนน่ะมันเอ้าโอ้ my god โอ้มันเดินตามเราด้วยโอ้ my god ดูดิโอ้โห my god my god ดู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  มันเดินตามเราด้วยขอเห็นหน้าชัดๆหน่อยได้ปะ ดูดิโอ้ my god โดนชนมาเลยลูกพ่อโดนชนมัน ชนมาดิ โอ้โหชนไม่ได้ไม่น่าเลย ผมว่าเราน่าจะโดนมันงาบหัวแน่ๆแม่งดูหน้าตาดิมาดิโอ้ โอ้ what เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ เหมือนว่าพอเราหยิบคีย์การ์ดปุ๊บเราก็จะตายเลยได้เหมือนตอนนี้เราจะ save แล้วด้วย เดี๋ยวผมพักข้าวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเอาจริงๆเล่นมารู้สึกมันรู้สึกแป๊บเดียวนะรู้สึกว่าเกมมันอาจจะเหนื่อยๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกเล่นมาแป๊บเดียวเองทั้งที่ความจริงผ่านไปตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยโอ้โห อาจจะเพราะว่าติดเรื่อง puzzle แล้วก็อะไรอย่างนี้ด้วย ปัญหาคือเรื่องแสงเงาระดับ medium นี่แหละที่เป็นปัญหาเลยก็คือพอปรับแสงเงาอ่ะไอ้ปรับ lighting อ่ะระดับ medium ปุ๊บแม่งมองอะไรแทบไม่เห็นแบบมืดแบบโคตรมืดมากเลยอ่ะไม่ไหวจริงนะต้องปรับเป็น high ถ้าไม่ปรับเป็น high นี่คือแบบอับปรีมากต้องขอโทษจริงๆนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ lag หรือเปล่า แต่เวลาที่ผมปรับอันเนี้ย lighting เป็น high อ่ะเกมผมจะ lag เว้ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรอ่ะอาจจะเป็นเพราะคอมผมกากนี่แหละ ก็ถ้าเกิดช่วงหลังๆมันกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยกันนะครับผมน่าจะผมปิดคลิปเอาไว้ที่นี่เลยแล้วกันนะ ปิดคลิปตรงนี้แหละก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหมาน้อยตรงนี้นะครับผมนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ